เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าสไตร์ตัวสีเขียวๆสำหรับสไตร์เนี่ยเวลาที่ตี boost แล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น ปกติจะเดินอยู่แค่นี้ปัง ดูดิวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย ปกติจะตีอยู่ที่ 200 พอ boost ก็จะเป็น 300 passive ก็คือหลังจากที่ใช้ skill แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็ตาม จะทำให้สไตล์เนี่ยตี 2 ครั้ง ตี boost เนี่ยตีครั้งเดียวนะ แต่ว่าหลังจากใช้ skill แล้ว ตุ่มตุ่มต่อมา skill 1ตัดต่อเนื่อง skill นี้จะเป็นการสร้าง damage โดยการฟัน 2 ที ตุ่มตุ่ม damage ครั้งที่ 2 จะแรงกว่าครั้งที่ 1 เคลื่อนที่ความไวแสง สามารถทะลุกำแพงได้ แล้วก็ skill นี้จะสร้าง damage ด้วย สไตล์จะเปลี่ยนร่างตอนเลเวล 5 ถ้าเลือก Double Wing จะเปลี่ยนเป็นสไตล์ถ้าเลือก Bullet Punch จะเปลี่ยนเป็นฮัตซัม วันนี้ผมจะมารีวิวสไตล์ไม่เปลี่ยนร่าง แต่ว่าเปลี่ยน skill Double Wing skill นี้จะเป็นการแบบจ่าย damage เป็นรูปกากบาท ตุ่มๆประมาณนี้โคตรกว้างเลย เลือกตำแหน่งได้ ลงตรงเป้าพอดีเป๊ะจะได้ฟื้นฟูเลือด เนี่ยเป้าตรงนี้เลย กลมๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงเป้าจะไม่ได้เลือด ตุ่มๆไม่ได้เลือดนะ ทีนี้ให้ตรงเป้า ตุ่มๆเห็นว่าได้เลือด skill นี้สามารถกดได้ 2 ครั้ง ถ้าเกิดว่าไม่โดนศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถกดได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูจะสามารถกดได้อีกครั้งหนึ่ง จะเป็นการพุ่งไปจ่าย damage ยิ่งศัตรูเลือดน้อยจะยิ่งจ่าย damage เยอะ แล้วก็สามารถทะลุกำแพงได้ Double Attack skill นี้จะสามารถกระโดดทะลุกำแพงได้ ถ้าเกิดว่ากระโดดไม่โดนใครก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่ากระโดดโดนศัตรูก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage นิดนึง และก็ทำให้ศัตรูติดสัญลักษณ์ ถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ได้เนี่ยจะทำให้ cooldown ลดลง ตุ๊บแล้วก็ตีจะต้องเป็นโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นอ่ะไปดูเรื่องสัญลักษณ์กันก่อน ปุ๊บ ติดสัญลักษณ์นะโอ้โห cooldown ของทุกท่าเนี่ยหายเกลี้ยงเลย Double Attack ถ้าเกิดว่ากระโดดโดนศัตรูจะเห็นวงสีฟ้าๆนะ วงเนี้ยจะทำให้ตัวผมเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรู ปุ้งประมาณนี้เลย Double Wing อัปเกรด damage จะแรงขึ้น Double Attack อัปเกรดจะทำให้ cooldown ของท่านี้สั้นลง ตุ๊บจะเหลืออยู่ที่ 5 วิ อยู่ใน move จะกดใส่ได้เฉพาะโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม พอกดไปแล้วก็จ่าย damage แล้วก็จะสร้างเงามา 5 ตัว ซึ่งเงานี้พอผ่านไประยะเวลาหนึ่งมันก็จะพุ่งกลับมาหาตัวผมศัตรูที่โดนเงาเนี่ยจะติดสัญลักษณ์แล้วก็โดน damage ถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ได้ เวลา cooldown ของทุกท่าก็จะสั้นลง แล้วก็ถ้าอยู่ใน move เนี่ยกดไปครั้งที่ 1 ปล่อยเงากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการพุ่งตุ๊บประมาณนี้แล้วก็เวลาที่พุ่งแล้วเนี่ยร่างเงาก็จะพุ่งกลับมาหาผม เวลาใช้ก็ปุ๊บ อยู่ใน move แล้วก็พุ่งใส่ศัตรูจ่าย damage ประมาณนี้เลย ตอนนี้อยู่ Expert 3 อีก 13 วันจะ re-rank ไม่ สใจมาเรียบร้อย เซตที่เขาแนะนำAttack Weight ไปแล้วกันทำไมเขานิยม potion กันจัง ใส่ potion มา 5 คนเลยเหรอ potion มัน buff อะไรมาหรือเปล่า ไปไหน สรุปผมต้องไปบนกับบานะ มับมับได้ลูกบอลมาแล้ว ตีปาเอาไปปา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  เฮ้ยชึบอุ้ย2ตัวได้อยู่ ให้เขาไป1ตัวแต่ว่าผมได้2ตัว เรานี่มันช่างชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์จริงๆเลย หวัดดีแมมมู ได้ลูกบอลอยู่อุ้ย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 มึงก็ freeze นานเกินโอ้โหแม่ง freeze แล้ว freeze อีก freeze แบบขยับไม่ได้เลยแล้วผมอุตส่าห์แบบใส่ Attack Weight มาบ้านะอยากไปทำแต้มอ่ะ ชึบมานี่ รอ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 เขากลับไปบานะนายไปให้เขาเห็นทำไมเอาขอละกัน หมับเขาให้ Attack Weight ครั้งที่หนึ่ง หนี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 กูกลัวแมมมู โดนฟีดได้ยุ่งเลยเฮ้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 ยปับปับปับ โอเค <laughs> ชีพมาลายเพราะว่าอยากได้มังกร บาบอตายไป2ตัวแล้วนะ บานาบอกอะไรวะเนี่ยนายจะตายเยอะไปไหนแล้วบานาจังหวะนี้นะโดนกราเบียสผลักออกมาแล้วแมมมูเก็บเรียบมึงไม่ต้องเลยมึงทำเพื่อนกูเหรอขอโทษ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  เขาแค่ล้อเล่น ปับปับ ปึบปับสวย จับเบิลวิงมาเรียบร้อยเฮ้ยมึงก็เกินไป ยังไงฮะมึงอะฮะยังไงดีหวัดดีกาเบียสโอ้โหมันจะพุ่งใส่ผมอะขอทำแต้มได้ไหมอะ ไอ้ฮันแม่งเอ้ยก็มาดิโอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยกาเบียสขอโทษใจเย็นๆอุ้ยเข้ามาสามนกก็มาพุ่งหนี <laughs> เฮ้ยจึ๊บจึ๊บอย่าอย่าอย่า ไม่เอาไม่เอาที่นี่เขาไม่ทำกันแบบนี้โดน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 กับโดนฟิต เอากลับมาดิกลับมาดิโอ้ยมึงแช่กูจังวะ แช่แล้วแช่อีกถ้าไม่โดนแช่น่าจะได้คิวเชื่อในผมศรัทธาในผมเดี๋ยวผมก็ชนะได้เชื่อดิ แมวตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ชื่ออะไรกันนะ เรามาช่วยเธอแล้วไปไหนจะไปไหนเราเฮือ มานี่มามึงไม่ต้องมึงทำกูไว้เยอะนะ จัดไป เฮ้ยขอลูกนี้ เขาได้ไปแล้วปึ๊บปึ๊บไป Double Wing ครั้งที่2ของสไตล์จะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าศัตรูเลือดน้อย Attack Weight เอาไหมล่ะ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 เอามาดิมามึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ไม่รู้จักซะแล้วนักฆ่าไร้ครูดาว โอ้ยโคตรเบื่อโดน freeze อย่างบ่อยมาเล่นท่าอะไรวะเนี่ยหรือว่าแบบได้ buff มาไม่อยากไปตีกับมันแล้วนะผมจำได้นะตอนที่แมมมูเข้ามาใหม่ๆมันแบบไม่ค่อยดีนะแต่ว่าตอนนี้แบบโอ้โห freeze รัวๆ freeze มันล่ำไป แมมมู มาไหมล่ะมึงมาไหมล่ะมึงมาไหมล่ะมึงมามึงมามึงมานี่มา มึงมานี่มามึงมานี่มามึงมานี่มาโอ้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 โหสู้แมมมูไม่ได้จะบ้าตาย เอาจริงดิ all rounder จริงหรือเปล่าเนี่ยแมมมูแม่งอย่างถึกตี freeze รัวๆเกมโคตรจะเสียเปรียบ หวัดดีกาเบียส แล้วแมมมูจังหวะนี้นะเปิดอยู่ใน move มาแล้วส่วนเกมนำอยู่แต่ว่าผมก็ไม่รอดอะไรวะ โอ้ยปุ่มแล้วก็พุ่งไปลาดดีครับผม โอ้ เออเออเออ เอ้ยเออเอ้ยเอ้ยกูละเครียด เขาเดินมาหยุมหัวผมแบบทีละ2ตัว3ตัวต่อให้1-1กับแมมมูก็ไม่ไหวแล้วนี่แม่งมาหยุมหัวผมทั้ง3ตัวหวัดดีกบเฮ้ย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  ใครเนี่ยฮะมิวทูหวัดดีมิวทูมิวทู เฮ้ยเอาหรือเปล่าฮะเราอะฮะ โอ้ โอ้ เลือดน้อยเกิน เอ้าแมมมูแพ้มิไรดอนสงสัยมิไรดอนแบบจะมี damage หนักจริง kill ไปแล้ว2ตัว เฮ้ย เฮ้ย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 ไปไหนอะไปไหนอะกาเบียสอุ้ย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 น่าจะเก็บ skill ไว้ kill น่าจะเก็บ skill ไว้ kill กาเบียสไว้กาเบียสฟังผมพี่แกคือแบบ0-0ทุกอย่างเลย ไปไหนโอ้ยบิงเหรอฮะ ไปไหนมิวทูโอ้โหไม่นะไม่นะกูตายเพราะแมมมูตลอดเลยโอ้ดูกาเบียสดิไม่เอาอะไรเลย <laughs> ไม่เอาอะไรจริงๆนะพี่แกเนี่ย พี่แกไม่เอา kill ไม่เอา assist เอาแต่ทำแต้ม ไม่ผมต้องกันแล้วแหละโดนเลจีไปตอนนี้เลเวล12นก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  หวัดดีนกน้อย โอ้โหโอ้โหแมมมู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 มันข้าง อยู่ใน move ใส่แมมมูแม่งเลยไม่ไหวแล้วกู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 กด skill มั่วแล้วจังหวะเนี้ยเอ้ยกาเบียสแม่งข้างโอ้ยแม่ง ลำใหญ่ ลำใหญ่แมมมูจัดๆจะไหวไหมอะ กาเบียส อย่างไงดีกาเบียสเฮ้ยแต่ว่าได้เปรียบอยู่นะเขาตายไป3อะ เอาดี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 ไม่ใช่โดนโฉบไปแดกนะ เฮ้ยหวัดดีนกเอ้ย ไปไหนไอ้นกไอ้นกไอ้นกไม่ไหวไม่ไหวกูตีมังกรกูต้องตีมังกรอุ้ยขอบคุณเฮ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ไม่รู้ด้วยแล้วไปแล้วจ้าขอลูกบอลก่อน100 แต้มมานี่มาช้างกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะไอ้แมมมอส อะไรนักหนาตาย มึงต้องตายไปไหนโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ย เฮ้ยแขน มานี่มึงมานี่มึงมานี่กูกด skill มั่วแล้วมีอะไรไหมล่ะ เราจะมายอมแพ้ทำมะเขืออะไรล่ะกาเบียส0-0อย่าให้มันทำแต้มนั่นแหละสวยสวย สวย มาแล้ว เย่ last shot ไปได้400 ต่อ 300เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม